สวัสดีครับ วันนี้เรามาซ่อมรั้วไฟฟ้า ยี่ห้อ spectrum อี เอฟ ซี ขีดหนึ่งร้อย อาการไฟ ดี ซี ไม่ติด ไม่ติดเราก็ เดี๋ยวมาลอง แยกอาการเสีย ให้ง่ายลง เราก็ต้องมาลอง เสียบไฟ เอ ซี ดู ว่าไฟ เอ ซี ติดไหม ก็ลองเสียบดู เสียบแล้วก็เลื่อนมาที่สวิตช์ข้างหลังมาที่ เอ ซี เลื่อนมาข้างหลัง ไฟออกครับ สังเกตดูว่าหลอดกระพริบ หลอดไฟกระพริบ แสดงว่าไฟสูงออก ก็เทสดู ไฟออก อาการนี้ก็ มันก็ทำให้ เทสไฟสูงออกมันก็ทำให้เราแยกอาการเสียได้ง่ายขึ้น เพราะว่า วงจรก็จะเป็นอย่างนี้ วิเคราะห์อาการเสียมันก็จะง่ายขึ้น เมื่อเราเทส ไฟ เอ ซี แล้วได้ แสดงว่า วงจรที่เสีย มันอยู่ที่ สรุป ไฟสูงวงจรไฟสูงไม่เสียครับ ผมแยกไว้สามบล็อก คือบล็อก บล็อกหนึ่งบล็อกสองบล็อกสามวงจรไฟสูงจะเป็นทางออก วงจรไฟสูงจะทำหน้าที่ สร้างพันจากไฟ ห้าร้อยสามสิบ โวลต์ สร้างพัน วงจรนี้จะเป็นวงจรสร้างพันให้กับหม้อแปลงไฮโวลต์ หม้อแปลงไฮโวลต์ เหมือนไฟแบตของทีวีครับ ก็จะเป็นตัวนี้ วงจร ไฟสูงจะสร้างพันให้กับหม้อแปลงไฮโวลต์ หม้อแปลงไฮโวลต์ ก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดไฟสูง ออกไปที่รั้วไฟฟ้า บล็อกที่สอง ตรงนี้ก็จะเป็น วงจรทวีแรงดันจะทำหน้าที่แปลงจากไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ทวีแรงดันด้วย C Condenser แล้วก็ไดโอดทวีแรงดัน สี่ ตัว ทวีแรงดันขึ้น จาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้เป็น ห้าร้อยสามสิบ โวลต์เป็นไฟ ดี ซี ไฟเข้ามาจะเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์แต่ว่าทวีแรงดัน เพื่อให้ได้ไฟ ห้าร้อยสามสิบ โวลต์ บล็อกที่หนึ่ง จะเป็นวงจร ดี ซี to เอ ซี จะเป็นบล็อกที่หนึ่งจะเป็นวงจร ดี ซี to เอ ซี ก็คือสร้างไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์จากแบตเตอรี่ แล้วก็สร้างให้เป็นไฟ เอ ซี ก็คือ ไฟกระแสสลับ ให้กับหม้อแปลง เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ลูกเนี้ย ให้ได้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จากหม้อ เอ่อ จากแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้น เมื่อเราเสียบไฟ เอ ซี ไฟบ้านใช้ได้ ก็แสดงว่า สองภาคเนี้ย ภาคทวีแรงดันกับภาคไฟสูง ใช้ได้ไม่เสีย จุดเสียก็จะเป็น ดี ซี to เอ ซี สร้างไฟ สิบสอง โวลต์ให้เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ชุดเนี้ย ก็คือหม้อแปลงลูกเนี้ย เสียอยู่ อาจจะเป็น วงจรไม่เสียก็ได้ อาจจะเป็นพวก ขั้วแบตเตอรี่ สายแบตเตอรี่ สวิตช์ ตรงนี้เป็นสวิตช์เลือก เอ ซี ดี ซี แล้วก็อาจจะเป็นแผ่นปริ้น แผ่นปริ้นคือตรงนี้เป็นวงจร เอ่อ วงจร กับหม้อแปลง ดี ซี to เอ ซี เราก็มาวัดทีละจุด เราก็มาทดสอบ ไฟจากแบตเตอรี่ ตอนนี้เราก็ทำการ เสียบแบตเตอรี่ เราก็มาวัดที่ขั้ว แบตเตอรี่เลยครับ เป็น ไฟสิบสองโวลต์มา จากสิบสองโวลต์ มันก็ สิบสองโวลต์ก็ จะไปเข้า สวิตช์ สวิตช์ ดี ซี ดี ซี เอ ซี สิบสองโวลต์ ขาริมขาหนึ่ง ขาหนึ่ง ด้านใต้สีแดง ขาหนึ่งมี มันก็จะออกสีเขียวขากลาง มันไฟไม่ได้ครับ น่าจะสวิตช์เสียสวิตช์สกปรก ลองคลิกเคลียร์ดู ออกแล้วครับออก สวิตช์เสียเราก็ซ่อมง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องรื้อ โซเน็กยี่ห้ออะไรก็ได้ครับไม่ต้องเป็นโซเน็ก ที่ล้างสวิตช์น่ะ ฉีดเข้าไปเลย พวกนี้มันจะอยู่กับความชื้นอยู่กลางแจ้งอยู่กับฝน ก็ ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไปเสร็จแล้วก็ เลื่อน เลื่อนสวิตช์ ดี ซี เอ ซี ตัวล่างเนี่ยโยก เพื่อทำความสะอาด ง่ายๆก็ได้แล้วครับ สวิตช์ เอ ซี ดี ซี ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นแจ็ค ดี ซี ก็ ขาลบ ขาลบก็จะไปเข้า ลบ ของทรานซิสเตอร์ทรานซิสเตอร์ switching สองตัวไปเข้าขา E ขาเหมือนขา ground นะครับ ไฟบวกก็จะผ่านไดโอดผ่านไดโอดแล้วก็ไปเข้า สวิตช์ เอ ซี ดี ซี เข้าขาหนึ่ง ออก ขาสองเมื่อเราเลื่อนสวิตช์ไปทาง ดี ซี มันก็จะมาแตะ สวิตช์ก็จะไปแตะขาสองตรงนี้ครับ แตะขาสอง ก็จะไปเข้าหม้อแปลง แล้วก็เข้า ทรานซิสเตอร์สวิตช์ switching สองตัวนี้สร้างพัลส์ให้กับหม้อแปลง สร้างไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ป้อนให้ วงจรทวีแรงดัน สร้างไฟ ห้าร้อยสามสิบ โวลต์ ไฟ ห้าร้อยสามสิบ โวลต์ก็จะถูก จะถูกสร้าง ให้เป็นคลื่นความถี่ ป้อนให้กับ หม้อแปลงไฮโวลต์ ตัวนี้หม้อแปลงไฮโวลต์ ก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดไฟ แรงสูง ไปเข้ารั้วไฟฟ้า แล้วเราก็ต้องมาเชื่อมปริ้น ปริ้นมันมีความชื้นครับ ซ่อมเสร็จก็มาลอง ก็เสียบ ดี ซี ติดแล้ว พริบปกติ ก็มาลองเครื่อง ไฟกระพริบปกติ สรุปเครื่องนี้ อาการเสีย ไฟแบตเตอรี่ใช้ไม่ได้ เป็นสวิตช์ เอ ซี ดี ซี เสีย ก็ล้างสวิตช์ แล้วก็แผ่นปริ้น เชื่อมแผ่นปริ้น แผ่นปริ้นตะกั่ว ตะกั่ว ร้าวร่อน เชื่อมตะกั่วใหม่ เครื่องใช้ได้ ครับขอบคุณครับที่รับชม